ค่ะเด็กๆในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยอะไรนะคะ หน่วยน้ำใสๆนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า water นะคะวันค่ะวันนี้นะคะคุณครูออมก็จะมาแนะนำกิจกรรมสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของทั้งหมดกี่กิจกรรมนะคะ อ่าเราไปดูนะคะอย่างแรกกิจกรรมแรกก็คือวาดภาพตามหน่วยนะคะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ อ่าภาพตามหน่วยของเราก็เป็นภาพประเพณีลอยกระทงนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็จะมีอะไรอีกนะคะเด็กๆ วาดอิสระนะคะ แล้วก็อย่างที่สามก็จะมีงานประดิษฐ์นะคะ ประดิษฐ์ของเราวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้ประดิษฐ์ โมบายกระทงนะคะ โดยอุปกรณ์ก็จะมี นี่เห็นอะไรไหมคะ คุณครูใช้กระดาษนะคะ มาพันเป็นรูปทรงกรวยแบบนี้ให้เด็กๆนะคะ มีทั้งหมดอยู่สามสีนะคะ มีสีส้ม สีเหลือง สีชมพูนะคะ แล้วก็จะมี จานกระดาษนะคะ คุณครูตัดมาให้แล้วก็เจาะรูมาให้เด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็ จะมีกาวนะคะ เด็กๆก็จะต้องใช้กาวนะคะ ในการติดกระทงนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีกิจกรรมอะไรคะเด็กๆ สีน้ำด้วย สีน้ำในวันนี้ของเราก็คือเป็นการพิมพ์ภาพนะคะ เด็กๆสังเกตดูภาพนี้นะคะ เป็นพิมพ์ภาพดอกไม้เลยคุณครูจะใช้ กระดาษนะคะ ให้เด็กๆเนี่ย ใช้พู่กัน นำสีที่ครูเตรียมไว้มาระบายนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูนะคะจะทำกิจกรรมประดิษฐ์ให้เด็กๆดูก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะทำกิจกรรมประดิษฐ์ชื่อว่าโมบายกระทงนะคะ อย่างแรกคุณครู คุณครูนำกระดาษจานกระดาษแบบนี้มาก่อนนะคะ แล้วคุณครูก็เตรียมกาวมาด้วยนะคะ เด็กๆอ่าคุณครูเปิดกาวนะคะ คุณครูจะใช้กาวแล้วเราก็ต้องใช้พู่กันในการทากาวนะคะ เพื่อมือเราจะได้ไม่เปื้อนและผลงานเด็กๆก็จะออกมาสวยงามด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะ คุณครูก็จะใช้ กรวยกระดาษที่ครูพันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานำขึ้นมาก่อนเลยหนึ่งชิ้นนะคะ จากนั้นให้เด็กๆใช้พู่กันนะคะ ทากาวลงไป ทาเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ไม่ทาเยอะ แล้วเด็กๆสังเกตนะคะ รอบจานของเรานะคะ เราจะติดชั้นนอกก่อนเข้ามาในชั้นในนะคะ ติดลงไปก่อนหนึ่งชิ้นแบบนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะติดชิ้นที่สองนะคะ เราก็ใช้สีเดิม เด็กๆก็ทากาวเหมือนเดิมเลยนะคะ ทากาวแค่นิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องใช้กาวมากจนเกินไปนะคะ เด็กก็ติดชิ้นที่สองลงไปนะคะ ติดลงบนกระดาษแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใช้มือกดๆนิดนึงนะคะ เพื่อให้กาวแห้งและติดบนจานกระดาษนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สามนะคะ ติดไปเรื่อยๆนะคะ ติดทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ อ่าได้กี่ชิ้นแล้วคะ สามแล้วนะคะ อ่าคุณครูติดไปเรื่อยๆนะคะ ติดจนรอบจานเลยนะคะ ทากาวแล้วก็ติดลงไปนะคะ อ่า ติดเรื่อยๆเลยจนเต็มรอบขอบกระจานข้างนอกเลยนะคะ ติดกาวแล้วก็อย่าลืมใช้มือกดลงด้วยนะคะ เพราะว่าบางชิ้นกาวยังไม่แห้งนะคะ อาจจะทำให้ยังไม่ติดจานดีนะคะ เราต้องใช้มือช่วยกดด้วยนะคะ เวลาทากาวเสร็จแล้ว วางลงไปแล้วก็เอามือกดกดกดนิดหน่อยนะคะ อ่า ใกล้จะเต็มรอบจานข้างนอกแล้วนะคะ ชั้นแรกของเราก็จะเสร็จแล้ว เราทำชั้นข้างนอกก่อนนะคะ ตอนนี้ อ่า เอามือกดกดกด รอให้กาวแห้งก่อนนะคะ อ่า ชั้นแรกของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำชั้นถัดไปนะคะ เราจะใช้สีเหลืองนะคะ แล้วก็ทากาวเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆหยิบสีเหลืองขึ้นมานะคะ อ่า คุณครูใช้สีเหลืองนะคะ ทากาวเสร็จแล้ว ติดนะคะ ติดด้านในชั้นชั้นถัดมาเลยนะคะ ติดซ้อนกันเข้ามาด้านในเลยนะคะ อ่า สีเหลืองชิ้นที่สองนะคะ ทากาวแบบเดิม ติดลงไปด้านในนะคะ ติดไขว้กันนะคะ สลับกันกับสีด้านนอกนะคะ ติดไปเรื่อยๆ ติดเหมือนเดิมเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กระทงของเรานะคะ ตอนนี้ติด กรวยเป็นรูปกระทงได้สองชั้นแล้วนะคะ ติดวงในใช้สีเหลืองนะคะ คุณครูใช้สีเหลืองในการติดวงข้างในนะคะ ตอนนี้อ่าเราได้สองชั้นแล้วนะคะ สวยไหมคะ อ่าแต่ตอนนี้เรายังไม่เสร็จนะคะ เรายังเหลืออีกชั้นด้านในคุณครูจะใช้สีชมพูนะคะ ในการติดวงด้านในนะคะ เราจะต้องติดให้เต็มในจานกระดาษเลยนะคะ อ่าแล้วก็ใช้พู่กันทากาวเหมือนเดิมค่ะ ทาแต่เล็กน้อยนะคะ แตะนิดนึงก็พอนะคะ ไม่ต้องใช้กาวเยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวกาวจะแห้งช้านะคะอ่าต่อไป หยิบสีชมพูขึ้นมาอีกนะคะ ค่ะในการทำกระทงของเรานะคะ เด็กๆสามารถใช้กรวยสีอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณครูพันไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะ สีอะไรก็ได้ที่มีทั้งหมดอยู่สามชั้นด้วยกันอย่างคุณครูคุณครูใช้สีส้ม สีเหลืองแล้วก็สีชมพูนะคะ แต่เด็กๆสามารถเลือกสีตามจินตนาการของตนเองได้เลยนะคะ เด็กจะเอาสีอะไรก็ได้ติดตรงข้างนอกข้างในได้หมดเลยนะคะ ให้สวยงามตามจินตนาการของตนเองเลยนะคะ ไม่ต้องทำเหมือนครูก็ได้นะคะ อ่าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ผลงานของคุณครูตอนนี้ คุณครูติดสีชมพูอยู่นะคะ อ่ากระทงของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆคุณครูจะรอให้กาวแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ คุณครูก็จะใช้มือกดลงไป ใช้มือช่วยกดนะคะ ระหว่างที่บางชิ้นกาวยังไม่ติดดีนะคะ ค่อยๆกดลงไป นี่นะคะกาว ผลงานของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ ชื่อว่าโมบายกระทงจากกระดาษนั่นเองนะคะ สวยไหมคะเด็กๆค่ะ แต่เพื่อให้ผลงานเด็กๆสามารถแขวนได้สวยงามนะคะ คุณครูก็จะมีเชือกแล้วก็ลูกปัดนะคะ ให้เด็กๆมัดลงตรงนี้ด้วยนะคะ สังเกตนะคะ ครูจะร้อยเชือกนะคะ แล้วก็ใส่ลูกปัดลงไปด้วยนะคะ คุณครูนำเชือกมานะคะ คุณครูก็มัดลงไปตรงที่คุณครูเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆมัดเชือกค่ะ แล้วนะคะเด็กๆก็จะได้ผลงานนะคะของตัวเองนะคะ เป็นโมบายกระทงแบบนี้เลยนะคะร้อยลูกปัดเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เด็กๆอ่าจะได้เป็นโมบายกระทงจากกระดาษแบบนี้ค่ะ
ขออะไรนำเสนอคะ เอาประดิษฐ์ประดิษฐ์นำเสนอ น้องครีม ทีมของหนูมีอะไรบ้าง หนังสือ อะไรอีกคะ หมุมบล็อก อะไรอีกคะ ไม่อดีตนะคะหนูเอาอะไรนำเสนอคะวันนี้ เอาไปค่ะ เจสหนูเอาอะไรนำเสนอคะ ครูวิทย์นำเสนอนะคะ
หนูด้วย
ครับ ถูกแล้ว
ฆ่าหมาตายเป็นโครงกระดูกไม่เหลือซากเลย ขอบคุณครับน้องเฟสนำเสนอแค่นี้ครับ หนูเลย หนูสวัสดีครับหนูชื่อน้องจางครับวันนี้หนูจะมานำเสนอนะครับเรือกำลังแล่นไปครับ เรือกำลังแล่นเล่นกันอยู่ครับ และมีคนปลาฉลามกระโดดมาย่ำมาย่ำคนบนรถบนเรือ บนรถเรือเรือก็ได้นะครับ เรือก็ลงจอดแล้วเขาไปถามชาวบ้าน ที่เขาอยู่ในบ้าน เขาเดินไปพาชาวบ้านขึ้นไปบนเรือ ที่เจอเรือที่อยู่บนน้ำมีคนที่ตายอยู่ครับน้องจางขอนำเสนอแค่นี้ครับสวัสดีครับ
กระทงค่ะ เป็นกระทงหลายสีค่ะ มีสีเหลือง มีสีส้ม แล้วก็มีสีชมพูค่ะ น้องครีมขอทำนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูชื่อนางแม่จริงค่ะวันนี้น้องแม่จริงจะมานำเสนองานประดิษฐ์โบบายจากกระทงค่ะ มีสีเหลืองค่ะ แล้วก็มีสีชมพู แล้วก็มีสีชมพูค่ะ แล้วก็มีสีส้มด้วยค่ะ วันนี้น้องแม่จริงมานำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คุณครูหวังว่าเราจะมาเรียนร่วมกันครบทุกคนในเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ